ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลอาจจะต้องแฮวเป้าหมายหลักของสโมสร หลังเจ้าตัวอาจจะย้ายตามเจ้านายเก่า หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะวืดนักเตะเป้าหมายหลักที่พร้อมจะย้ายไปร่วมงานกับเจ้านายเก่าของเขา ตีโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของอาร์เบไลป์ซิกอาจจะเมินย้ายซบหงส์แดงลิเวอร์พูลตามรายงานของกันโชเมร์คาโตสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลีที่ออกมารายงานว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้พร้อมจะย้ายตามไปร่วมทัพกับลาฟลังนิกกุนซือจอมเก๋าชาวเมืองเบียร์อีกครั้งถ้าหากเจ้านายเก่าของเขาย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานในฤดูกาลหน้า เพราะว่าลาฟลังนิกนั้นเป็นคนที่ปลุกปั้นติโมแวร์เนอร์ให้โด่งดังนั่นเอง ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่าเอซีมิลานพร้อมจะดึงลาฟลังนิกมาสวมบทเป็นผู้อำนวยการด้านการกีฬาคนใหม่เพื่อทดแทนการจากไปของชโวนิเมียโบบันตำนานลูกหนังแห่งถิ่นซานซิโร่ที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งและจะได้มาประสานงานกับสเตฟานโน ปิโอลีกุนซือคนปัจจุบันของสโมสรอีกด้วยแต่ก็พร้อมให้โค้ชจอมเก่าในวัย หกสิบเอ็ด ปีทำหน้าที่คุมทีมได้เหมือนกันหากตัดสินใจเปลี่ยนตัวกุนซือ โดยในตอนนี้ลาฟลังนิกนั้นนั่งเก้าอี้หัวหน้าฝ่ายบริหารด้านการกีฬาและพัฒนาการเล่นฟุตบอลในทีมลูกหนังของเครือเรดบูลหลังเจ้าตัวก้าวเท้าลงจากตำแหน่งกุนซือของอาร์เบไลป์ซิกเมื่อตอนจบฤดูกาลที่แล้วและเจ้าตัวเองก็เคยแสดงท่าทีว่าพร้อมจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้ง ส่วนติโมแวร์เนอร์นั้นยังคงเป็นเป้าหมายหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลและเจ้าตัวก็สามารถที่จะย้ายทีมได้ด้วยค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ เอเจนต์เผยเองลิเวอร์พูลเคยสนดึงโรดริโก้ร่วมทัพ นิกอาซูลี่นายหน้าของโรดริโก้หัวหอกของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นเคยสนใจจะดึงแข้งเลือดแซมบ้ารายนี้ไปร่วมก๊วนเมื่อหลายปีก่อนแต่สุดท้ายดีลมันก็ล่มลงไป เพราะว่าประธานของซานโตสในตอนนั้นไม่ยอมรับข้อเสนอ นิกอาซูลี่เอเจนต์ของโรดริโก้กองหน้าดาวรุ่งของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปนเปิดเผยว่าเมื่อหลายปีก่อนลิเวอร์พูลอยากจะได้ดาวเตะเลือดแซมบ้าไปร่วมทัพ แข้งวัย สิบเก้า ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับซานโตสจนกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากก่อนที่เรอัลมาดริดจะบรรลุข้อตกลงดึงเขามาร่วมทัพได้ในปี สองพันสิบแปด โดยที่ราชันชุดขาวปล่อยให้โรดริโกอยู่กับทีมในบราซิลต่อไปก่อนจากนั้นจึงค่อยดึงเขามาใช้งานอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบแเก้า อาซูรี่เผยว่าตอนที่โรดริโก้กำลังจะเซ็นสัญญาแบบนักเตะอาชีพครั้งแรกกับซานโตสนั้น มีผู้บริหารของลิเวอร์พูลติดต่อมาหาผม เพื่อบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปรู้จักนักเตะของผมเป็นอย่างดี เคยเห็นฝีเท้าของเขามาบ้าง และเคยไปดูโรดริโก้ที่ประเทศบราซิลเป็นการส่วนตัวอีกด้วย ตอนนั้นโรดริโก้เป็นดาวดังบน YouTube คุณลองไป search ประโยคอย่างเช่นนักเตะพรสวรรค์ดีจากบราซิลดูสิ แล้วคุณจะเจอกับคลิปของโรดริโก้ ตอนนั้นเขาอายุน้อยมากๆ เจอร์เก้นคล็อปเคยไปที่บราซิลและก็ชื่นชอบเขา พวกเขาติดต่อมาหาผม บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลอยากให้โรดริโก้เป็นการเสริมทัพรายแรกของเจอร์เก้นคล็อป ตอนนั้นผมเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษแล้วด้วย ผมได้ไปที่กรุงลอนดอน ลิเวอร์พูลมีสำนักงานอยู่ในเมืองนั้น ตอนนั้นผมพาโมเดสโตที่ช่วงนั้นเป็นประธานของซานโตสไปกับผมด้วย แต่โมเดสโตไม่รับข้อเสนอ ซานโตสไม่อยากจะขายโรดริโกออกจากทีม และยื่นสัญญาแบบนักเตะอาชีพฉบับแรกให้กับเขาแทน นั่นเป็นครั้งแรกที่โรดริโกได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น และทีมที่ยื่นขอซื้อเขาเข้ามาก็ยังเป็นลิเวอร์พูลอีกด้วย นิก อาซูรี่ นายหน้าของโรดริโกให้สัมภาษณ์ ตัดสินใจหรือยัง ลอริส คาริอุสเปิดเผยอนาคตของตัวเอง ลอริส คาริอุส นายด่านของลิเวอร์พูลระบุว่าตนเองนั้นยังไม่ได้ตัดสินเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่อย่างใด โดยในตอนนี้สนใจเฉพาะการเล่นให้กับเบซิกตัสเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น พร้อมบอกว่าพักหลังมีการส่งข้อความคุยกับเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วย ลอริส คาริอุส ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ปัจจุบันไปเล่นอยู่กับเบซิกตัสด้วยสัญญายืมตัวนั้น กล่าวว่าตนเองยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่อย่างใด ลอริส คาริอุส โดนลิเวอร์พูลปล่อยให้กับเบซิกตัสยืมตัวไปใช้งานด้วยสัญญาสองฤดูกาลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด หลังจากที่ตัวเขาเล่นผิดพลาดในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด จนมีส่วนทำให้ทีมพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดไป หนึ่งต่อสาม และส่งผลให้โดนวิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือว่าตัวเขาเตรียมที่จะต้องบอกลาทีมแบบถาวรหลังจบฤดูกาลนี้อยู่เหมือนกัน โดยคาริอุสได้เปิดเผยว่า ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับข่าวลืออะไรทั้งนั้น ข้อเท็จจริงในตอนนี้ก็คือผมยังมีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ผมเพียงแค่มีสมาธิอยู่กับฤดูกาลนี้ กับการเล่นที่เบซิกตัส มันยังเร็วเกินไปมากๆที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องในช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากปัญหาของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้ ผมส่งข้อความคุยกับโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างจอห์นอัตเตอร์เบิร์กเกือบทุกสัปดาห์ เขาเป็นคนแรกที่ผมจะติดต่อด้วย แต่พักหลังมานี้ผมส่งข้อความคุยกับเจอร์เก้นคล็อปอยู่บ้างเหมือนกัน ผมได้ติดต่อกับทุกคนนั่นแหละ ผมไม่เคยห่างเหินจากการติดต่อกับใครเลย ลอริส คาริอุส ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจมี่ กาลาเกอร์เผย ชอบใครมากกว่ากันระหว่างซาร่าและมาเน่ หลังจากที่เจ้าตัวโดนถามว่าชอบใครมากกว่ากัน ระหว่างซาดิโอมาเน่กับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วนั้น เจมี่ กาลาเกอร์ก็ตอบว่ามาเน่ โดยบอกว่าที่จริงเขาคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือนักเตะที่เก่งที่สุดของลิเวอร์พูลชุดนี้ แต่ตนเองก็ยังชื่นชอบมาเน่มากกว่าอยู่ดี เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตยอดกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดเผยว่าโดยส่วนตัวแล้วนั้น ตนเองชื่นชอบซาดิโอมาเน่ ปีกชาวเซเนกัลของหงส์แดงลิเวอร์พูลมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ มาเน่และซาลาห์ต่างก็สามารถทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงที่ผ่านมา และทั้งคู่ก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อน รวมถึงเข้าใกล้ที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ด้วย อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ตกเป็นข่าวว่าเป็นที่สนใจของทีมดังทีมอื่นๆในทวีปยุโรป อย่างเช่นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเหมือนกัน ทั้งนี้ล่าสุดเจมี่ กาลาเกอร์ เปิดช่วงเวลาให้แฟนบอลได้ถามคำถามกับเขาบนอินสตาแกรม เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต ซึ่งมีแฟนบอลคนหนึ่งที่ได้ถามเขาว่า ตัวเขาชอบใครมากกว่ากัน ระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่ และเจ้าตัวก็ได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า ซาลาห์หรือมาเน่งั้นหรอ ผมน่ะเป็นสาวกของซาดิโอมาเน่ ผมเป็นแฟนตัวยงของมาเน่เลยล่ะ เขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนโปรดของผมเลยจริงๆ ผมคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล แต่ถ้าเวลาพูดถึงเฉพาะนักเตะคนโปรดของผม มันก็ต้องเป็นซาดิโอมาเน่นี่แหละ ผลโหวตของแฟนบอลขาดลอย ยกอลิซงเบเกอร์ดีกว่าเอเดซอน แฟนบอลถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โหวตเลือกอลิซงเบเกอร์ ให้เป็นผู้รักษาประตูที่ดีกว่าเอเดซอนโมราเลส เพื่อนร่วมชาติบราซิล แฟนบอลส่วนใหญ่โหวตเลือกให้อลิซงเบเกอร์ ผู้รักษาประตูของหงส์แดงลิเวอร์พูล มีฝีมือการเซฟประตูที่ดีกว่าเอเดซอนโมราเลส ผู้รักษาประตูของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ Give Me Sport สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษ เปิดให้แฟนบอลได้เข้ามาร่วมโหวตในหัวข้อที่ว่า ระหว่างสองนายทวารทีมชาติบราซิล อย่างอาริซงเบเกอร์ของลิเวอร์พูลและเอเดซอนโมราเลสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ใครเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งกว่ากัน ซึ่งมีแฟนบอลให้ความสนใจเข้ามาร่วมโหวตมากถึง แปดหมื่นสามพัน รายเลยทีเดียว โดยผลการโหวตปรากฏออกมาว่า มีแฟนบอลถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โหวตเลือกให้อลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เลือกโหวตให้กับเอเดซอนโมราเลส ผู้รักษาประตูมือสองทีมชาติบราซิลในวัย ยี่สิบหก ปีครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลในช่องของเราคิดว่าระหว่างอลิซงและเอเดซอน ใครเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งกว่ากัน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ